สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Nobody ไม่มีศพจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเราจะเล่นในด่านที่ น่าจะด่านที่อะไหรเนี่ย ด่านที่ห้าแล้วนะ
Asset number ten eighty,
ครับ
Q one hundred's chief propagandist Sofia Vasquez has been on the run in the U S for
ด่านที่ห้า เดิม นะครับหรือเรื่องไม่ สนครับเน้นจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุย นะครับ เกมนี้ก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเป็นเกมหาของนะครับ แล้วก็ เป็นเกมที่เขาเรียกว่าจัดการศพแล้วก็ ทำให้ทุกอย่างดูเรียบร้อยเหมือนเดิม โอ้โห ทำอะไรเนี่ยลืมไปเลยเนี่ย เอ มีศพอยู่ตรงนี้นะครับ โดนตะขอปักอยู่ข้าง ข้างอะไรนะ ข้าง ข้างถังขยะนะครับ โอเค ไปลุย เก็บ ป๋องสี เก็บไม้ ถ้าเก็บคนตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ กดขวาล่างนะครับ ลงไปดูที่ข้างถนน โอเค ที่ข้างถนนมีรถอยู่นะครับ เปิดกระเป๋า เนี่ยลองดิ ลองเอาไม้ใส่รถได้ไหม โอเค รถใส่ไม้ได้ มาบอกว่าให้รีบจัดการเสียงให้เร็วที่สุด ไปดูเพจเจอร์ก่อน อ่า มันบอกว่าให้ทำลายกระจก อ่ะ โอเค เข้า เข้าไปแล้ว มันบอกว่าจะมันบอกว่าให้เข้าไปในรถ เข้าไปที่กล่องฟิวส์ ให้เอาฟิวส์สีแดงขึ้นทั้งหมดแล้วสี ฟ้าลงทั้งหมด โอเค ฟิวส์อยู่ไหน ฟิวส์คันนี้ ฟิวส์น่าอยู่นี่ ด้านซ้ายของพวงมาลัย กดไป สีแดงขึ้นหมดใช่ไหม สีแดงขึ้น สีแดงก่อน สีฟ้าลง เฮ้ย ลง ใช่ไหม ปั๊บ เดี๋ยวลองดูนี่รถดับยัง โอเค รถดับแล้ว เดี๋ยวดูเก๊ะที่มีอะไรนั่นเก๊ะมีเหรียญ ปิดเก๊ะด้วย โอเค ต้องทำยังไงต่อ รถนี้ผมจำได้ว่ามันเปิดประตูหลังด้านไหนเนี่ย ตรงกลางนี่เปล่าวะ โอเค เปิดประตูหลังละ เปิดกระบะหลังนะครับ โอเค กระบะหลังวันนี้เปิดได้ละ เพจเจอทำอะไรต่อ บอกบอกว่าให้เอา มันบอกว่ารถคันนี้ต้องสเปรย์ใส่ก่อนนะฮะ เพื่อให้ดูเหมือนรถมัน ถูกทิ้งนะครับ สเปรย์ใส่ อ่ะ เพจบอกไงต่อ ให้เอาศพมาใส่ในกระบะหลัง โอเค ไปที่ซอกด้านซ้ายมือนะครับ เอาเก็บ เก็บตะขอ เก็บศพ กลับ เปิดกระบะหลัง เอาศพยัดแน่นอน ศพยัดเข้าไป เก็บขายเรียบร้อย เพจเจอร์บอกไงอีก เพจเจอร์บอกว่า ให้เราเรียกรถเข็นมานะครับ เอาไอ้นี่ไง โทรศัพท์ เบอร์รถเข็น อ่า นี่ครับ เบอร์รถเข็นอยู่ขวามือ มันสติ๊กเกอร์สีแดงนี่ครับ นี่ครับ เปิดกระเป๋า เหรียญ หยอด โอเค ใส่ ห้า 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 หนึ่ง แปด ห้า มันบอกว่ารถขน บอกว่าช่วยมาขนรถถูกทิ้งหน่อย ได้ที่ไหน เนี่ยอยู่หน้าร้านวิดีโอ จะมาได้เมื่อไหร่ โอ้ย น่าจะไปสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เฮ้ย รีบส่งมาเร็วนะครับ อ้าว ไหนว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี่ สองชั่วโมงมาเลย อ้าว เรียบร้อยนะครับ รถโดนเข็นไปเรียบร้อยแล้ว คนบอก เพจเจอร์บอกไง บอกว่าให้ตามรถ ไปแล้วก็จบงานซะ โอเค เห็นไหมครับ เวลารถโดนขนเนี่ยมันต้องมีป้ายหรือว่าสติ๊กเกอร์สีแดงบอกนะเรากดไป เขาบอกว่ารถเราไปที่ไหน สี่หนึ่งห้าห้า Green Avenue โอเค ไป โอ้ยไปเองเลยนะครับ ให้เราอ่านแป๊บเดียว นี่เราก็มาอยู่ข้างหน้าสุสานรถนะครับ เพจเจอร์บอกไง บอกว่าให้จัดการหมา โดยห้ามฆ่ามัน โอ้โห จัดการหมาโดยห้ามฆ่า แล้วก็ เอ่อ ทำ ทำฮุกนะครับ ทำตะขอ โอเค เก็บสายด้านขวานี้นะครับ ไอ้ ไอ้ตรงถังเขียวเก็บสายมา กดถังดิ เปิดถัง นี่ไง มีเนื้อ เราน่าต้องทำอะไรกันเนื้อสักอย่าง อย่างที่บอกนะครับ ผมเคยเล่นเกมนี้แล้ว มันจะคุ้นๆหน่อย เอา เอาตะขอกับเคเบิลนี้มารวมกัน อ๋อ ถูกต้อง แล้วเอาเนื้อเนี่ยโยนไปที่นี่ โยนไปที่ตรงนั้นเห็นไหมครับ ไอ้ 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 ที่รถเนี่ย ไอ้ที่รถยกเนี่ย แล้วก็ โอเค มันไปอยู่นั่นละ เปิดกระเป๋า เอาฮุกมา เราจะปีนกำแพงด้านซ้ายนะครับ กดที่กำแพงด้านซ้าย ปั๊บ คราวนี้กดไปที่รถ ไอ้ที่รถยกนะครับ ปั๊บ แล้วกดข้างบน โอเค หมาขึ้นมาอยู่ข้างบน หมาทำอะไรเราไม่ได้นะ แล้วก็กดไปที่ไอ้ เชือกที่เราติดไว้นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ กดไปที่ประตู โอเค เราเข้า เราเข้ามาข้างในได้แล้ว ต้องเอานี้ เอาไขควงด้านซ้ายในรถเห็นไหมครับ ปั๊บ เก็บไขควง แล้วก็เปิด กระเป๋า เอาไขควงมาแงะไอ้ถุงลมนิรภัยด้านซ้ายมือ ไอ้ ไอ้ถุงขาวๆปั๊บ นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะใช้ขโมยของนะครับ ใช้วิธีการเปิดกระจกนะครับ ก็ เอา แอร์แบ็ก เนี่ย ปั๊บ กดไปที่หน้าต่าง หน้าต่างข้างประตูด้านขวาเนี่ย ปั๊บ แล้วก็เอาไอ้ที่ดับเพลิงสีแดง เปิดกระเป๋า เอาที่ดับเพลิง ยัดไปที่ แอร์แบ็ก เห็นไหมครับ มันน่าจะเต็มแล้ว เราน่าจะเลื่อนไอ้นี่ออกได้ ไอ้กรง โอเค ถูกต้อง เลื่อนเสร็จปุ๊บ เก็บของให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เก็บของ เอา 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 screwdriver นะครับ ลากมาที่นี้ แอร์แบ็ก นะฮะ มันมีลมอยู่ จัดการซะ กดที่ แอร์แบ็ก ยัดเข้าที่เดิมด้านซ้าย ไขควงวางไว้ที่เดิมโอเค เอาไอเนี้ย ที่ดับเพลิงวางไว้ข้างประตูเนี่ยเราไม่ใช้แล้วนะครับเก็บไว้เดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ เล่นเสร็จปุ๊บแล้วกลับมาวางที่เดิมไม่ลืมเนี่ยแล้วก็เข้าหน้าต่างที่เราเปิด ปั๊บ โอเค เพจเจอร์บอกว่าไง เพจเจอร์บอกว่าไอ้ที่ล็อกมันต้อง ลงขึ้นซ้ายขึ้นขวาขวาขึ้นนะครับ มันต้องไว้เนี่ย อ่าเอาไว้ข้างโต๊ะนี่มีอยู่เนี่ยฮะโต๊ะข้างโต๊ะมันมี padlock อยู่ แล้วกดไปกดลงขึ้น ซ้ายขึ้น เฮ้ย ขวาขวา ขึ้นแล้วป่ะโอ้ ยอดเยี่ยม เปิดลิ้นชัก เอากุญแจเก็บแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับยิงด่านนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดู อ่าตอนนี้ของมันมีอะไรบ้างมีกุญแจกับแบตเตอรี่อ่ะออกหน้าต่าง เนี่ยเราจะต้องไปไอ้รถยกเนี่ย นะครับเอาแบตเตอรี่เนี่ยกดแบตเตอรี่นะครับใส่รถยก เนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำอย่างหนึ่งนะผมไม่ชอบเลยเนี่ย ให้แก้ปริศนานี่ขับยากมากเลยนะครับ นี่เราจะหมุนได้ไหมครับหมุนได้แล้วก็กดสามเหลี่ยมเป็นไปข้างหน้านะครับ นะครับ ทำไงดีวะเนี่ยลง มาเลยบางทาง เอ่อลง รถไปทางนี้นะครับประเด็นคือเราเนี่ยต้องเอาต้องเอาไอ้รถเห็นไหมครับรถที่มันมีสีแดงๆนะที่เราเป็นคนพ่นนะครับเอามัน เอามันไปที่ด้านซ้ายมือที่กำจัดรถนะครับ ขึ้น โอเคมันได้ทำอย่างนี้ ไปต้องทำอย่างนี้ปั๊บ ปั๊บนี่เอารถนี้ออกไปเดี๋ยวเราจะเอารถ ตรงกลางนี้มันออกมานะครับ เฮ้ย กดผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะมันต้องมานั่งเริ่มใหม่ทั้งหมด ปั๊บ ปั๊บโอเค นี่ตั้งใจฮะตั้งใจ ถ้าเกิดขึ้นไปมันลงมาได้อยู่ไหม มันได้ลงมาได้อยู่ โอเคขึ้นมา ทางนี้เอารถตรงกลางนี่มัน เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ข้างหลังนี้ถอยไป มันบังคับยากนะครับผมบังคับไม่ค่อยเก่ง ถูกต้องไหมเนี่ย ไม่ถูกนี่เริ่มใหม่นะ กดผิดก็เริ่มใหม่เหมือนกันปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอเคปั๊บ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  โอเคปั๊บปั๊บ ขึ้นมา ปั๊บ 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 น่าน่าจะใช่ละ หมุนด้านนี้โอเค หมุนด้านนี้ หมุนด้านนี้หมุนด้านนี้ขึ้นนี้ ลากเข้า ปั๊บจัดการ เอ้า ทำไมไม่ทำลายอ๋อมันทำลายไม่ได้เดี๋ยว ขึ้น ปึ๊บเราต้องไปกดตรงนี้ โอเค เปิดกระเป๋า ยัดกุญแจ แล้วกดสีเขียวนะสีเขียวเปิดประตูปั๊บ กดสีแดงทำงาน อ๋อศพที่มันอยู่หลังกระบะเรานะครับจะโดนจัดการ โอ้โห นี่โคตรโหด โอ้โหศพไปพร้อมกับซากรถ เราสามารถจบเกมได้แล้วนะครับแต่ไม่เอานะครับเราจะจบแบบเทพๆนะครับ ไม่เอากุญแจกลับมาก่อน มากุญแจมานี่ เอากุญแจสุดแล้วไง เอ้ยแล้วกดออกไงปั๊บเก็บแบต เข้าห้อง เปิด เก็บแบตเอ้ยเอาแบตวางไว้ที่เดิม เอาคีย์เนี่ยเก็บไว้ที่เดิมเก๊ะกดปิดลิ้นชักให้เรียบร้อย ออกหน้าต่างนะครับ เอากรงกลับไว้ที่เดิม เดี๋ยวเสร็จยัง กดออก จัดการหมาก่อนสงสารมัน เอาหมาลงโอเคเอาหมาลงปล่อยมันกินไป เก็บเชือกด้านซ้าย เอาเชือกทิ้ง มาดูกันนะครับลุ้นทุกทีเลยเวลากดออกมันจะได้เหรียญหรือเปล่านะกดออก
You continue to impress, Asset.
เรียบร้อย
Perhaps we should start instructing our assassins to provide you with more of a challenge.
ยา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับด่านนี้นะ ครับโอ้
Vasquez was crucial to Q one hundred's efforts in acquiring and retaining top talent.
โห ผมจำ ได้เลยครั้งแรกนี้ผมเล่น นานมากเลยนะ
She's going to be missed, so at this point, even without a trail of evidence, they'll surely see the pattern in our work.
ผมจะหาทางออก ได้นะครับ ขอบคุณที่ รับชมนะครับ
We should prepare for retaliation sooner rather than later.
คลิปนี้ขอสัก ห้าไลค์แล้ว กันนะครับห้าไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
Below.